มาถึงเกาะช้างแล้ว กำลังลงเรือ ลงเรือเฟอร์รี่ ท่าเรือเฟอร์รี่ ไปจ้า อึ๊บ อึ๊บ โอ้ 6 โมง 20 6 โมงเช้า 20 นาที บรรยากาศท่าเรือ ท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากเข้าเกาะช้าง ชมบรรยากาศเช้าๆ ทะเลสวยๆ โอ้ย สวยมากเลย บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากๆ รถกำลังทยอยลงมาเด้อเพื่อนๆ รถกำลังทยอยเข้ามาท่าเรือ ขึ้นเรือพี่น้อง เดี๋ยว 6 โมง 45 เรือก็ออก 6 โมง 45 เรือก็จะออกไป